คืออิ่มปะ
เช็ค
<laughs> พีระมิดไข่มุกสองแก้วเลยคิดน้อง20น้ำแข็งปาดเต็มได้เลยแม่
เต็มแล้ว
เต็มแล้วก็ปาดอ่ะมันจะพอดี
ใช่พี่
ได้แล้วนะคะค่ะขอบคุณค่ะโอน20พอนะ
รอใส่หมวก
ใช่
เราไป เลย
เรือ
ห้าหรอ
มีท่ารอด้วยนะ อันนี้ไม่คืออะไรนะเนี่ย อันนี้น่ากลัว
อันนี้น่ากินไหม
อะไรอะ
พิซซ่า
จริงๆขนมเรา
พิซซ่า
เรา
ใช่
ไข่
เหมย
หลอกเด็กทั้งร้าน
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยยาสีฟัน
มีแปรงสีฟันด้วย มึงซื้อดิ ปัญญาอ่อน
ว่า ยังมีของน้อยอยู่เลยมาซื้อโกโก้ แล้วก็มีเคฟ มีไอติม มีเบอร์เกอร์ มีอันนี้เรียกว่าอะไรวะ
โตเกียว
เจียว
โตเกียวมีเคฟมี
โตเกียว
มีไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวอีก
มันเอาโตเกียวไส้หวาน20
แบบไหนวะ
เออเออเดี๋ยวก็ไปคิดบิน
แล้วก็มีลูกชิ้น
เฮ้ยทำไมไม่มา
อันนี้ของหนู
เอาเหมยถือ
ไป
เอ้ยกูจะกินอยู่แล้วเมื่อกี้
ยังไม่ทันได้กินเลยถ่ายก่อน
เข้าไปอีก หนึ่งไกลกัน
บานไหม
ไม่
ขอบคุณนะจ๊ะ
ไปที่สุดในโลก
แหละอะไรเนี่ย
ถือให้ก่อนดิ
มันจะกิน
ไปเพิ่งกิน
เก็บตังค์ด้วยขอบคุณค่ะอย่าลืมตังค์ล่ะ